หนึ่งสองสามไป เอาเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง LANZO Channel นะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่มานะครับผมเป็นกิจกรรมชุดก็อตจิ สอง ดี นะครับผม ก็ ก็ดูดูก็น่ารักดีนะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์มาบางคนบอกว่าได้ง่ายมากแต่นี้ผมมีอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมก็พูดถึงชุดแล้ว เกมหลายๆเกมผมมีแต่พัฒนาให้กราฟิกมันดีขึ้นและสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้พัฒนาให้มันดู แย่ลงมานิดนึงครับผม <laughs> แต่ว่ามันก็ทำมาอ่าทำมาได้ดูดีนะครับเออ ทำมาได้ดูดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในหน้ากิจกรรมกันเลยนะครับตอนนี้มันเอานี่ไง เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย มันมาแต่เมื่อคืนนี้แล้วแต่ผมเข้าเล่นไม่ได้นะตอนเที่ยงคืนอ่ะ ก็กดห้าครั้งการันตีเป็นมีดนะครับผมกด สิบครั้งจะได้เป็นกล่องศพนะครับผมแบบ สอง ดี ครับผมแต่ว่าไอ้ชุดเนี่ยมันไม่การันตีนะว่าจะได้ตอนไหนก็เรามาลองดูว่าเราจะได้ตอนไหนนะครับก็กดไปเลยห้าครั้ง หนึ่งสองสามไป เอาเลย อุ้ยไม่มียากุซ่าด้วย เฮ้ย อย่างนี้เหรอ เอามายำอย่างนี้เลยเหรอ มาละได้ก็จิแล้วอ๋อมันจะเพิ่มไว้ด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เอง <laughs> อ๋อโอ้ยเจ็ดร้อยเพชรไปแล้วนะ <laughs> เอาหน่อยมาไวๆหน่อย กาเจ ไม่มา เจ็ดร้อยเพชรผม โอ้โหหยาบอีกแล้ว กาจิ กาจิ โอ้โหไม่มาจริงอ่ะเฮ้ย เอาจริงดิ โอ้โหไม่มาจริงด้วยว่ะ นี่คืออะไร ไม่การันตีว่าจะได้ด้วยเจ็ดร้อยเพชรยังไม่ได้นะครับอันนี้คืออะไร ในรางวัลมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ อืมก็จิ ไม่ออกนะครับ <laughs> จะเติมต่อดีป่าวะ จะเติมต่อดีป่าวะคิดหนักเลย คิดหนักเลย อ่ะเพื่อคนดูเดี๋ยวผมเติมต่อเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเคครับผมก็ได้เติมเพิ่มมาสามร้อยบาทนะครับโอ้ยแม่งตอนแรกจะเก็บตังค์ไปเติมชุดเลดไลท์ที่จะมาวันที่สามนะแต่แม่งเติมมาแล้วต้องสุดอ่ะต้องเอาให้ได้เพื่อคนดูครับผมเออนานๆทีจะมีตังค์เติมก็ กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวกดเลยห้าครั้งอีกหนึ่งครั้ง มาหน่อยเฮ้ย โอ้โหอย่าให้เหมาเฮ้ยขอร้อง ถ้าหมดนี่ไม่ออกผมน่าไม่ไม่น่าจะเอานะ อีกครั้ง โอ้ไม่มาว่ะ โอ้ไม่ตึงละ พันกว่าเพชรเลยนะ มา โอ้ยกล่องศพเอามาทำไมมีแล้ว ไม่การันตีเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ท้อ ละลายเพชรฉันดีไหมเนี่ย โอ้กินยากุซ่าไม่เอา หกร้อยเพชรแล้ว โอ้กินยากุซ่าสองอัน อืม มาโอ้รองเท้าสองอันตลกละ โอ้กองศพเอาจริงดิจะไม่ให้จริงเหรอ โอ้เสื้อยากุซ่า โอ้โหแม่งไม่ได้จริงด้วยวะ ท้ายละ โอ้โหไม่ได้จริงครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่การันตีว่าจะได้ด้วย อืมพันเพชรเสียฟรีๆเลย เสียฟรีๆเลย เฮ้ยไม่มาจริงเหรอ เอ้า โอ้โห ครั้งเดียว สิบครั้งเดียวเก้าเพชร โอ้ย ผมไม่อย่างชอบเลย เออ นะ จะว่าคุ้มดีไหมเนี่ยหมดกี่เพชรเนี่ย ตอนแรกมีเจ็ดร้อยยี่สิบเพชร อ่ะพันเจ็ดร้อยเพชรประมาณเนี้ย แม่งบางคนผมเห็นในคอมเมนต์สองร้อยเพชรหกร้อยเพชรผมเลยมาเติมไง คิดว่าจะออกง่ายไงที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับอืแล้วแม่งมากดออกตอนเก้าเพชร อย่างงง <laughs> เฮ้ยเหลือห้าสิบเจ็ดเพชร นี่ครับ ชุดชุดชุด
Get too close, and you might get burned.
ไหนวะ รับตรงไหนอ่ะ ค่าค่าของขวัญเลยใช่ปะ อ่ะ อ่ะ นี่ไง อือหือก็จิ โหก็เท่อยู่นะครับ น่ารักน่ารักดีผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยอินเรื่องไอชุดก็จินะไอชุดอีโวมาผมก็ไม่เติมนะ ผมไม่อินเท่าไหร่ว่ามันแบบว่าอะไรนะ มันแบบ ยังไงดีอะเฉยๆอะเออ อันนี้ไม่รับเหรอ รับตรงไหนอะ นี่ครับ ประมาณนี้แหละหาไม่
Get too close, and you might get burned.
เจอกระทะ ก็เบ็ดเสร็จรวมสิ้นก็ประมาณพันเจ็ดร้อยเพชรได้ผมว่านะประมาณนี้พันเพชรบวกสำหรับผมแล้วใครที่ได้เท่าไหร่ก็เอามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็เผื่อเป็นแชร์ประสบการณ์กันว่าแม่งเหมือนจะได้ง่ายแต่ก็ไม่ใช่นะครับโหผม นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว
Get too close, and you might get burned.
โอ้ผมใจหายแล้วดีนะผมกลับมาสุ่มอีกครั้งนึงเก้าเพชรอ่ะโอ้โหนั่นแหละเพื่อเป็นการแถมนะครับผมเดี๋ยวเปิดของแถมเลย เปิดของที่ได้มาเมื่อกี้ไหนอะ อ่ะเปิดแถมๆไปทรัพยากรก็ไม่โหลด โอเคสามวัน โอเคเจ็ดวัน ไม่หาวอนเลยเหรอ เกิน เกิน เอาจริงดิ <laughs> ไม่ถาวรเลยเว้ย จ้า โอเค แล้วนี่ชุดอะไรอ่ะ อ่ะเปิดไป หนึ่งเซตก็พอ อ๋อเปิดทั้งหมดเลยงั้นอ่ะ อ๋อเป็นกล่องสุ่มครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าหวังจะได้อย่างเดียวนะมันก็สุ่มด้วย โอเคตัง โอเค แล้วมีอะไรอีกไหม โอเคก็จิ นี่อะไร ชุดใหม่ กระทะแม่งหายไปไหนงงนะ ผมไม่ได้เหรอ หรืออะไร กระทะแม่งยังไม่ได้เออช่างมันเถอะ โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปผมจนจบนะครับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้
Get too close and you might get burned.
ลงคลิปเท่าไหร่นะครับก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Get too close and you might get burned.